สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้จะเสนอวิธีทำขนมไทยนะคะ นั่นคือขนมกล้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมของขนมกล้วยนะคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ต้องเป็นกล้วย เราจะใช้กล้วยน้ำว้านะคะ สุกงอมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ น้ำตาลทราย แป้งมัน มะพร้าวทึนทึกนะคะ ขูดเป็นฝอยๆนะคะ เส้นๆ เกลือนะคะ แล้วก็น้ำกะทิ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้นะคะที่ food travel dot t v นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะขูดเอาเนื้อกล้วยนะคะ ออกมาเราจะไม่เอาตัวไส้ดำๆมันนะคะ เพราะมัน เอ่อ หรือ หรือถ้าชอบอยากใส่ลงไปเลยก็ได้ ใช้ช้อนเนี่ยนะคะ ขูดออก ขูดตัวเนื้อกล้วยนะคะ แล้วก็พลิกไปทุกด้าน นี่นะคะ พอถึงตรงไส้ดำๆเราก็หยุดนะคะ แล้วก็พลิกด้าน แล้วก็ขูด นี่อาจจะยังไม่งอก แล้วก็นะคะ เราจะเปลี่ยนอันแล้วทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนวดผสมกันค่ะนี่นะคะ เราก็ขูดตัวกล้วยของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะมีตัวไส้มันหล่นไปบ้าง แล้วก็ค่อยๆหยิบออกได้นะคะ แล้วก็ทีนี้เราจะมันเริ่มนวดกันเลย ก็คือใส่ตัวแป้งข้าวเจ้านะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็นวดไปนะคะ ขนมจะเหนียวหรือไม่เหนียวก็อยู่ที่เรานวดเนี่ยนะคะ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆแล้วก็ต่อด้วยแป้งมันนะคะแป้งมันเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเราก็ต้องการให้น้ำตาลทรายมันละลายไปด้วยนะคะ มันยังเป็นเม็ดๆอยู่ให้มันละลายเข้าเข้าไปในส่วนผสมด้วย เนี่ยนะคะก็เราก็จะนวดไปเรื่อยๆ แล้วก็เราก็ใส่ตัว มะพร้าวที่เราขูดฝอยเนี่ยนะคะลงไป แล้วก็เกลือนะคะ ทีนี้เราก็จะนวดไปเรื่อยๆ อันนี้เราจะนวดไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว พอเริ่มดูเหนียวเหนียวนิดเดี๋ยวเรามาเติมตัวกะทิกันค่ะ ค่ะเราก็นวดแล้วเรา สัมผัสดูนะคะว่ารู้สึกว่าน้ำตาลมัน ละลายหมดแล้วไม่ค่อยมีเม็ดนะคะ ตอนนี้เราก็จะหยอดตัวหัวกะทินะคะลงไปค่อยๆหยอด ค่อยๆหยอดแล้วก็นวดไปจนหมดนะคะ แล้วเราก็ จะใช้เวลานวดตรงนี้ไปอีกสัก พักหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปหยอดลงตัวพิมพ์นึ่งกันค่ะ ค่ะ ตัวส่วนผสมของกล้วยนะคะ เราก็ได้ที่แล้วนะคะ แล้วเราก็ตั้งน้ำที่ลังถึงไว้ให้เดือดนะคะ ระหว่างนั้นเราก็มาหยอดตัวพิมพ์ที่เราจะ นึ่งกล้วยกัน แต่ว่าตัวขนมกล้วยวันนี้เราจะใช้เป็นพิมพ์รูปแบบนี้นะคะ คือคุณผู้ชมก็สามารถปรับใช้ได้ ถ้ามีอะไรที่นึ่งได้เป็นถาดสี่เหลี่ยมหรืออะไรอย่างนี้ก็นึ่งได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ตามใจชอบ เราก็จะมาหยอดลงพิมพ์กันนะคะ ใส่ให้เต็มนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวนางจะหยอดจนหมดอันนี้นะคะ แล้วก็เอาไปนึ่ง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้เดี๋ยว ขอหยอดให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูตอนนึ่งอีกทีนึงค่ะ ค่ะ เราก็หยอดลงตัวถ้วยเรียบร้อยนะคะ เราจะเอาเข้านึ่งกันเลยนะคะ อุ๊ย ใช่ น้ำเดือด เอาน้ำออกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าน้ำจะได้ไม่หยดใส่ตัวขนมของเรา แล้วเราก็นึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่สุกแล้วกันค่ะ ค่ะ เนี่ยนะคะ หลังจากที่เรานึ่งไปแล้วนะคะ ประมาณอันนี้เรานึ่ง ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็สุกเรียบร้อย แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น เราก็ จัดจานเสิร์ฟอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาจะทานก็แคะทานออก แต่ว่าถ้า รอให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยแคะออกนะคะ มันจะได้อยู่ตัวนะคะ ส่วนสำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ FoodTravel ดอท ที วี นะคะ วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ